ฮัลโหล สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Raft นะครับ กับ part ที่ 66 แล้วนะครับ แล้วก็จากเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมก็ได้มาถึงตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ใหม่นะครับ เป็นพื้นที่ทะเลทราย แล้วก็ดูแล้วท่าทางจะแบบว่า เถื่อน <laughs> เถื่อน แต่ว่าบอกเลยว่าเราอาวุธพร้อมอยู่แล้ว แต่ว่าผมคิดว่า ต่อให้เรามาที่ใหม่เนี่ยผมก็ไม่น่าจะเจอคนรอดหรอกนะครับประมาณว่ามึงมีคนรอดอยู่ในเกมบ้างหรือเปล่าเนี่ย คือมีกูรอดอยู่คนเดียวเหรอ น่าเศร้าอะไรเช่นนี้ โอเค เดี๋ยวของผมขอไปเคลียร์ของก่อนละกัน ก็คือเอาของไปเก็บไว้ในเรือก่อน เราจะไปฟาร์มของนะครับ เอาให้เต็มปลาเก๋ากันเลย เอ้ย กระเป๋า ไปดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้าง ซึ่งผมก็เอาที่จับผึ้งไปด้วยนะครับ เอาเน็ตไปเผื่อว่าแบบว่า จะมีผึ้งให้ฟาร์มด้วย ผึ้งมาเลยเกิดในทะเลทรายวะเนี่ย แล้วก็นะ โอ้ boat repair ไม่เรือกูดีพอแล้ว แต่ว่าอันนี้คือท่าที่ซ่อมเรือนี่เองครับ ผมว่าที่นี่เนี่ยมันต้องแบบว่า เคยมีคนอยู่แล้วก็อพยพไปอีกแล้วแน่ๆเลย ดูดิ ดูจากความทิ้งรกร้างไว้แบบนี้ไว้แต่อะไรเนี่ย use เฮ้ยคนเกะได้ มีของด้วย มีของในเกะด้วยนะครับ โอ้โห เนี่ยเปิดได้ด้วยเนี่ย เปิดได้แค่บางตู้ครับ สงสัยบางตู้ล็อก เนี่ยมันเปิดค้นได้เกะ โอเคไอ้นี่เกะเปิด เอ๊ะ มีอะไรเนี่ย ก็คือเน็ต เก็บแอบไปด้วย โอ้โห เฮ้ยข้างในมีของไอ้นั่นของหรือเปล่าวะนั่น ชักแยกไม่ออกเป็นของที่เก็บได้หรือเปล่าเห็นมันเรืองแสงแปลกๆ น้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอ น้ำจากเบื้องล่างนะครับ <laughs> น้ำบ่อขี้ <laughs> รู้เรื่องเลยจะเอามาแดกเนี่ย แต่ตรงนี้ก็มีให้ค้นอีกแล้ว โอ้โหพื้นที่มันโคตรเสี่ยงมากจะไปเอาของทั้งทีนี่ครับ ไม่มีของ drop ให้หน่อยเหรอเฮ้ยมี เศษไม้ กับเศษเหล็ก แหมมันมีของให้ฟาร์มด้วยเล็กๆน้อยๆ ก็มีให้บันไดปีนได้นะครับ เอ๊ะเดี๋ยว ตรงนี้เรา เปิดค้นได้ที่เมืองใหม่ผมว่ามันมีของให้ค้นเยอะเนี่ยดูดิ แต่ว่า มีนิดเดียว ของให้ค้นน่ะเยอะแต่ว่าของน่ะมีนิดเดียวงงไหม ใช่ครับ ถึงจะอนาถหน่อยแต่ก็มีของอ่ะดูดิ แบบปรับปลายแต่ถ้าถามว่าผมต้องการไหมไม่กูจะเอาของอัปเกรด กูจะเอาของ craft ใหม่ รู้จักไหม ของ craft มาของ craft สูตรในการ craft ของเช่นบูปินอะไรงี้สูตรทำอาหารใหม่มีไหม ไม่ก็การ craft เครื่องยนต์เรือการทำแบตเตอรี่สำรองอะไรงี้ โอ้โหตรงนี้เฮ้ยว้าว้าว้า <laughs> กูก็จะฝืนเอาไว้ได้นี่แหละ เฮ้ยคนสร้างเกม ไม่รู้ซะแล้วว่าเกมเมอร์อย่างเราๆเนี่ยเฟี้ยวเงาะแค่ไหนเจออาหารเฮ้ย เจออะไรอะ leftover อาหารเน่าโอเคครับ ไอ้จอร์ด <laughs> อย่านะ ถ้ามึงจะแทะแพเรือตอนนี้ฉันรู้ว่าเป็นโอกาสของแกแต่ว่ามึงอย่านะกูขอร้องกูอยู่ด้านบน กูลงไปสู้กับมึงไม่ได้ ลงได้ ไม่ล่วงเชี่ยเผลอล่วง โอ้ยพื้นมึงลื่นเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย คิดว่าแค่นี้จะหยุดพี่ได้กันเลยฮะฝนตกมันเลยลื่น <laughs> ฝนตกเลยลื่นแน่กูไปโทษฝนอีก แม่มันลื่นจริงไงครับผมไม่ได้แบบพยายามจะลงไปเลยนะขี้เกียจขึ้นมาใหม่นะเนี่ยแต่ก็เอาเถอะช่างมันช่างมัน แล้วเราจะมาดูที่เกาะนี้นะเพราะว่ามันมีอะไรบ้างอย่าไปสนจอร์เลยครับ เอ้ยต้องสนสิมันแท้แพเรือเรา มันคือปลวกทะเลตามธรรมชาติ ที่แบบว่าเป็นได้ทั้งฉลามแล้วก็เป็นได้ทั้งปลวกนะครับกินทั้งไม้แล้วก็กินทั้งเนื้อ มันคือเครื่องจักรล่าสังหารปลวกอะไรมาเอ้ยมีผึ้ง นี่ไงพาเน็ตมาบอกเลยว่าไม่เสียเที่ยวจริงๆไอ้นี่ จับมาเลยเฮ้ยโอ้ย อุ้ยได้ผึ้งเยอะด้วย ยอมเจ็บตัวได้เล็กน้อย ยอมโดนมันต่อย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ มึงสไลด์มาหรือเปล่าเนี่ย นกยูง อันแน่มีความสามารถพิเศษจับไม่ จับไม่ได้นี่หว่ามันต้องใช้เน็ต มันต้องใช้ปืนจับสัตว์แต่เราไม่เอาแล้วนะครับเราไม่อยากจะมีความรับผิดชอบเพิ่มเติมครับเพราะไอ้ตัวนี้สัตว์ที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยมันก็เยอะพอแล้ว ขืนจับมาเพิ่มอีกนี่ตายครับใครตายผมนี่แหละตายเพราะอาหารหมด <laughs> แล้วก็มันตายด้วยอ่ะ กูไม่ได้ตายคนเดียวมึงตายด้วย ว่าไงน้องอยากมาขึ้นเรือพี่อีกไหมมันบอกไม่เอาดีกว่าหายไปแล้วสงบเสงี่ยมแล้วเหรอ ตอนแรกมันบอกจับฉันสิจับฉันฉันอยากไปจากเกาะบาบานี่ แต่พอมันเห็นผมบ่นนี่มันเลิกเลยนั่นแหละโอเค จับมาวิ่งแล้วตื่นเต้นนะเราเนี่ยเฮ้ย เจอสายไฟครับ repair one battery เฮ้ย นี่มันเป็นอุปกรณ์ในการทำที่ชาร์จแบตหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับที่ชาร์จแบตเป็นสายชาร์จแบตถ้าเกิดมันมีที่ชาร์จแบตแบบนี้เนี่ยมันต้องมีตัวเครื่องแน่ๆครับ บอกเลย ว่าแต่มันไม่ได้ให้ craft เหรอมันได้หามาเป็นชิ้นเลยเนี่ย เฮ้ยมันต้องมีสูตรในการ craft ดีเผื่อว่าเราทำเครื่องหนึ่งพังอะไรเงี้ยหรือว่าไอ้จอร์ดมันเอาไปแดกซะก่อนอะไรเงี้ยครับมันแดกแพเรือตรงที่ผมวางเครื่องอะแล้วก็มันก็แดกหายไป นะผมเชื่อว่ามันต้องมีสูตรในการ craft นะครับ แล้วแต่กูจะไปอีกยังไงเนี่ยเฮ้ย ไปยากไปเย็นนะ ยิ่งนัก อ้อมอ้อมอ้อมอ่ะกูอ้อมโลก มาหาอะไรอ่ะเนี่ย ว่าแต่จะขึ้นไปอีกมันต้องฮะ อุ้ยกระโดดบนต้นไม้เหรอ ถ้าเกิดกระโดดบนต้นไม้แล้วก็ต่อตัวขึ้นไปตรงนี้นี่ผมว่ามันจะ epic เกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนละกันนะเพราะว่าผมไม่เห็นทางไปต่ออ่ะ เฮ้ย ต้นไม้เหยียบไม่ได้นี่หว่ากิ่งไม้มึงหลอกลวง กิ่งไม้แม่ง ไอ้นั่นนะมันโดดขึ้นไปเหยียบไม่ได้ทะลุเฉยเลยแล้วจะไปทางไหนอีกเนี่ย ที่ไม่เลยครับเราขึ้นมาทางนี้ก็ตันแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้ แสดงว่าอาจจะต้องมีไปทางอื่น เกือบเมื่อกี้ อ๋อทางนี้ไง ตรงนี้คือเรามาค้นแล้วทางมันตันแล้วนะครับค้นต่อไม่ได้แล้วเนี่ย งั้นต้องไปค้นทางอื่นนี่ไง มึงจะขึ้นทำไมทางลำบากทางง่ายๆมีกูไม่เดินดีดีพอดีทางง่ายมันไม่ใช่ทางของพี่ นี่ครับเจอนกโยงอีกแล้วนกโยงมึงเยอะเนอะ ร้านขนมปัง จริงเหรอเข้าไปดูหน่อยเผื่อมีขนมปัง มีสักชิ้นไหมฮะแม่งต้องมาเจอของเราอีกแน่ๆเลยไอเนี่ย อุ๊ยเนื้อกินได้ครับ เนื้อหมูป่าด้วย ร้านเนื้อกับร้านขนมปังนี่ว่ารวมกันแต่ก็เท่านั้นแหละกูจะหาสูตร นี่ไงร้านเนื้อ Meat and Roll มาแต่ทางเข้าอยู่ทางไหนวะเนี่ยทางนี้หรือเปล่าอันนี้มีทางเข้าหลังร้านเฮ้ยร้านเนื้ออะไรวะลึกลับเชียวให้เข้าหลังร้านซะด้วย คงไม่ใช่เนื้อแบบที่กูคิดใช่ไหมเอ้ยไอ้นกผีมาอีกแล้ว เว้ยเอ้ยหยิบหินมาแล้วเตรียมทุบหัวกูแล้วนั่น ยังไงดังปึก เสียงมันทุ่มหัวมาแล้ว ร้านเนื้อนี่อ๋อเอ๊ะมึงสลับกันหรือเปล่า ไอ้ร้านนู้นน่ะคือร้านขนมปังแต่ drop เนื้อส่วนไอ้ร้านเนี่ยคือร้านเนื้อแต่ว่า drop ขนมปัง หัวมันด้วยนะมึงไม่ใช่ขนมปังธรรมดามึงเป็นหัวมัน หลอกลวงผู้บริโภค <laughs> อ่ะไปกินก่อนอันแน่แน่แน่ทุ่มหัวกูจังเลยอีนก ดอก ดื่มน้ำแป๊บกินอาหารด้วย นี่หินมาแต่ไกลเลยครับไอ้นกนั่นบินโฉบหินมา เอาแล้วความลำบากของเราในการค้นหานี่เพิ่มขึ้นเป็น3เท่าตอนนี้ ลำบากกับอีนกนี่แหละต้องมาคอยหลบอีก ตรงนั้นเหมือนกับ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยหิน มึงอย่าให้พี่ไม่ไหวกับการกระทำของน้องนะ กูจะสอยด้วยปืนเดี๋ยวยังไม่มีกูจะสอยด้วยธนู แป๊บนึงนะผมต้องรีบวิ่งออกก่อนเดี๋ยวมันจะทุ่ม หลบ อีนกเวนนี่ด้วยมันบอกไม่มีเหยื่อจะกินกูแดกมึงได้ไหมแดกได้ถ้าเกิดมึงฆ่ากูได้นะ โอเคตรงนี้ ไม่มีอะไรผมไม่รู้ว่าไออาหารเน่าเนี่ยนุ่นๆงัดหินมาเลย งัดมา ทุ่มให้ตายก็ทุ่มหัวกูไม่โดนหรอก ไม่สิทุ่มให้ตายฆ่ากูไม่ได้หรอก ก้อนหินกระลุกกระลัวน่ะ สำหรับกูต้องไอ้จอร์จเท่านั้นที่จะฆ่ากูได้ ไอ้จอร์จเท่านั้น เฮ้ยเก็บสูตรอาหารเยอะจังเว้ยไอ้นี่ก็เฮ้ยไอ้สูตรนี่เราเคยเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย drumstick with jam นะครับ ก็คือแยมกับน่องไก่เนี่ย มันจะแดกได้เหรอมันจะเข้ากันเลย มันจะกระเดือกลงเหรอเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าไอ้นี่ผมเหมือนจะไม่เคยเห็นนะมันเป็นสูตรอาหารใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย แล้วกูถามใคร อันนี้ก็ทุ่มยังเลย ว่างอะพี่ กินก่อนนะเอ้ยมันยังร้อนอยู่อ่ะ เดี๋ยวนะของเหมือนค้างปีเดี๋ยวมันยังร้อนอุ่นๆอยู่แบบดูดิอุ่นๆดูดิมีควันออกมาด้วย ยังแดกได้เนาะยังแดกได้ยังแดกได้ แล้วเข้ารีบเปิดประตูโอ้ยบ้านปิดด้วยหัวกูแตกแน่อุ้ยยังก่อน แล้วก็นี่เจอเฮ้ย zipline part เฮ้ยไอ้นี่อ๋อตัว repair นะครับให้หา3 zipline part ก็คือถ้าผมอ่านไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นไอตัวที่ว่าเราสามารถห้อยโหนสลิงอะนะเป็น zipline ครับอันนี้โน้ต เราต้องหาไอตัว zipline เนี่ยมา3ชิ้นแล้วก็ถึงจะสามารถทำการซ่อมหรือว่า craft ได้นะผมคิดว่า ในพื้นที่แถวๆนี้แหละแม่งเยอะ ผมว่านะ กูฆ่ามึงก่อนละกันเพื่อความสบายใจเอ้ยแตกแตกแตกวิ่งก่อนอย่าหยุดนิ่งอย่าหยุดนิ่ง โอ้ยอย่าหยุดนิ่ง มันบอกโอ้โหหลบกูไม่พ้นละนี่ไง zipline two ไอเนี่ยเราสามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้ แสดงว่าฝั่งนู้นเนี่ยเรายังข้ามไปไม่ได้เราต้องหา zipline ในพื้นที่แถบนี้ก่อน แต่ผมไปนอนก่อนดีกว่านะรู้สึกมันมองทางลำบากเนี่ย เย้ย <laughs> หัวร้อนหัวร้อนไม่พอหัวแตกด้วย ยับยับเลยนะทุ่มใส่หัวคุณเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันเป็นพื้นที่แอบแอบไงไม่รู้เอ้ยแอบแป๊บหนึ่งแอบอีนกด้วย คนเกะเฮ้ย ยังมีรูอีก อีดอก ยังทุ่มหัวกูโดนอีก หัวกูเลือดไหลซิบๆแล้วเนี่ย มึงก็ทุ่มจังเลยหมวกกันน็อกกูก็เอาไม่อยู่ไว้ตรงนี้มีช่องบานหน้าต่างด้วยเดี๋ยวแตกอีกแน่ๆ แล้วเรือผมอยู่ไหนวะ <laughs> ชิบหาย <laughs> ว้ายแต่กลับบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยลงได้มั้ยเนี่ยลงได้แหละไม่ตายเนอะเฮ้ย อู้ น้ำลึก ยังดีที่ไม่ใช่น้ำตื้นน้ำตื้นนี่แตกอีกครับ ขาหัก อุ้ยอันนี้ซากรถซากนกด้วยกูเห็นเงาลางๆอันแน่ๆโอ้ย มุดมุดออกไปวิ่งเรือกูอยู่นู่น ไม่ถ้าเราว่ายน้ำหัวแตกแน่ๆผมต้อง เอาไงดีวะกับมันไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ย เหมือนเครื่องปั๊มน้ำว้าวเหมือนเครื่องปั๊มน้ำยังไงอย่างนั้นโอ้ก้อนหิน เสียซาก มึงก็ทุ่มเอาทุ่มเอาเลยนะเฮ้ยข้างล่างมันต้องมีอะไรแน่ๆครับนี่ผมว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราตามสายไปเนี่ยมันต้องเจออะไรแปลกๆแน่ๆแต่ว่าเดี๋ยวค่อยนะกลับบ้านไปนอนก่อนแล้วก็ไปคราฟไฟฉายด้วยก็ดีครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมืดมองทางลำบากแล้วก็ตรงนี้ด้วยมันมีที่ค้นแบบแอบๆอะเนี่ย โคตร secret จะมีอะไรบ้างหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยว อีนกนี่มันเป็นตัวทำให้เราค้นแบบสบายใจไม่ได้ผมว่าต้องฆ่ามันก่อน แน่นอนอยู่แล้วอุ้ยตรงนี้ พื้นที่ลับแลแปลกๆเว้ย ว้ายโน้ตมันต้องมีอะไรแน่ๆไร ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยมี zipline ด้วยเชื่อมมาตรงนี้เหรออ้าวแล้วไง กูอยากได้แบบ craft เลยอะผมไม่อยากได้แบบที่มันห่อเหินอยู่อยากได้แบบ craft แล้วเอาไปใช้เองเลยอะไม่ได้เหรอว้าย มึงก็ อีเวน กลับไปที่เรือก่อนแล้วเรือกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวเราค่อยค้นต่อ มันมืด มืดแล้วหลอนหลอนไม่พอมองไม่เห็นด้วยทั้งนกทั้งบักจอด ข้างล่างมีเศษซอกหมอ เออเฮ้อรีบไวขึ้น โอ้ย ตรงนี้เป็นท่าเรือโอเคช่างมันไม่สน สักนิดก็ได้ <laughs> สักนิดก็ได้เพื่อมีอะไรประตูเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้โอ้ย มึงทุ่มทะลุผ้าใบมาเลยเหรอโอ้ถ้าเกิดเป็นคนจริงนี่ผมบอกแล้วหัวโนมาแล้วเฮ้ยเจอสายชาร์จ repair หนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่เจอไอ้เครื่องซ่อมเลยว่ามันซ่อมยังไงหรือว่าใช้สายกี่เส้น เฮ้ยกูไม่เอาแล้วตรงนี้หัวแตก หัวกูยับเยินมาแล้วไปแอบไปนอนก่อนดีกว่า ปึ๊บ ขึ้นไปนอนก่อน <laughs> แล้วกูนอนในที่โล่งเลยนะมาแล้ว หลบก่อนละกัน ไปนอนต่อแอลมือลั่นไปยิงธนูเฉย เอ้ยรีบนอนไอ้จอด มึงแดกได้ถูกเวลามากแดกเวลากูนอนมึงรู้เหรอว่ากูจะนอนตอนไหนไอ้ฉลามสับปะรังแค ซ่อมแป๊บ นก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  ผมว่าต้องคับไฟฉายก่อนนะไฟฉายเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องมีคนตอนกลางคืนด้วยแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะดูยากนะ ว่าเราค้นอะไรไปบ้างเพราะมันมืดไงเอาของมาเก็บด้วยก็ดีครับ ไฟฉายใช่เลยครับบางนั้นถ้าจะไม่ผิดแบตเตอรี่ใช่ไหมเราสามารถใช้แบตเตอรี่เปล่าๆครับได้ด้วยไอ้นี่คือดีหน่อยหนึ่งนี่ไง ไฟฉาย มีครบหมดขาดแต่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อยู่ด้านบน รีบขึ้นไปเอา เดี๋ยวหัวแตก ครับมาหนึ่งชิ้นเยี่ยมเรียบร้อยได้มาแล้ว แล้วก็เอาของไปเก็บนะครับมีอาหารเน่าด้วยไอ้นี่แบบว่าให้กูมาทำไมเนี่ย ไปเก็บก่อนเศษแร่ ตรงนี้แบตเตอรี่หมดแล้วโอ้โหต้อง craft ใหม่ก่อนด้วยแบตเตอรี่ เกลี้ยงแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปค้นมันเกาะยาวซะด้วย เดี๋ยวแบบว่ามันตายอ้าวไอ้นี่ยังมีอยู่นี่หว่า มันบอกไปงัดมาทำไมกูอยู่น้ำอยู่อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษใส่ไป <laughs> ใส่ไปก่อนเอาไปครับอ๋อไอเนี่ยน้ำมันหมดนะเติมน้ำ น้ำก็ยังไม่หมดโอ้ย โอ้ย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 เจ็บ เติมน้ำเข้าไป อีนกกูไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มึงยังโดนอีกเหรอ อุตส่าห์ใช้สเต็ปจุกแล้วนะ ไม่ไหวเลยครับผมว่ามันไม่ไหวแล้ว หัวอุ่นแล้วเนี่ยไอตอนนี้ ยับยับเลยอะ ยับไม่พอผมต้องครับแบตเตอรี่ใหม่ด้วยครับเดี๋ยว สัตว์มันตาย ใช้แร่พลาสติกกับแร่ scrap อีก3 นี่อีกหนึ่งเอามาหนึ่งพองัดมาแค่หนึ่งแล้วก็เอาไปยัดลงเครื่องเด็กๆกันเข้าไปพวกมึง แดกกันให้ตาย <laughs> เด็กกันให้ตายกูไปด้วยรีบไปดีกว่า โอ้ยยังดอนเอกเหรอ โอ้ย กูรอแบบมึงไปงัดหินมาก่อนนะ มึงไอ้ นกสับปะรังแค่อุ้ย มีวิธีไหมที่เราจะฆ่ามันได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้ธนูยิงมันเนี่ย ผมไม่อยากจะเปลืองลูกธนูซะด้วย นะกับแกเนี่ยมันก็แค่สัตว์กระลัว <laughs> กับแค่นกกระลัวกระลัวตัวหนึ่ง ไม่ต้องใช้ธนูหรอกครับเปลือง แต่ว่าเห็นทีคงจะไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันรังควานใจขนาดนี้หลบแป๊บ อันเน่นเน่นเน่ เฮ้ย แล้วดูดิมันไปบินแงะสักไกลด้วยแล้วกูจะยิงมันยังไงล่ะเนี่ย เราต้องเงียบยิงตอนที่มันจะบินออกมาทุ่มเตรียมหลบก่อนด้วย มาผมฆ่ามันก่อนดีกว่ากับไอ้นกบ้านี่ กูไม่ทนแล้ว ไม่ทนแล้ว เฮ้ยซึบไม่โดน เสียฟรีไปเลยหนึ่งดอกอ่ะสองแล้วเผลอยิงว่าวไปดอกด้วยยิงแบบมือลั่นเอาเป็นว่าเราช่างหัวมันครับถึงมันจะไม่ช่างหัวผมก็เหอะ เราค้นต่อดีกว่า <laughs> ค้นต่อดีกว่า โอ้ยเพราะว่าอย่างน้อยๆไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็มีที่แอบเยอะนะ นี่เจออาหารด้วย อาหารยังเยอะ แต่แบบ ไม่เอาอ่ะอยากเอาสูตรเลยอ่ะสูตรกันคราฟเลยอ่ะไม่มีอ่ะแบบว่าเดินเดินเจอปุ๊บเจอสูตรปั๊บเอากลับบ้านพากลับบ้านแล้วก็คราฟได้เลยอะไรอย่างงี้ ไม่มีให้ครับเกมบอกนี่มันไม่ใช่แนวทางผมผมต้องการให้คนเล่นนี่หัวร้อนกับการหาของบวกกับโดนนกทุ่มหินใส่กระบาลบ่อยๆอ๋อครับผม นั่นคือจุดประสงค์ของคนสร้างนะครับเขาเลยทำพื้นที่รกๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดพื้นที่มันไม่รกเนี่ยเราสามารถยิงนกได้ง่ายๆอยู่นะแต่นี่พื้นที่มันรกรกไม่พอแล้วยิงนกยากด้วยเอ้ย แหมทำทางซะ ขึ้นลำบากคิดว่ากูขึ้นไม่ได้เหรอนี่เนี่ยได้เศษเนื้อมาด้วย แล้วก็เศษของก็เยอะอยู่ครับเยอะอยู่เฮ้ยจะประไอเนี่ยล่วงโอเคขึ้นด้านบน เยี่ย สายไฟอีก กูถามจริงกูเจอแต่สายไฟกับเฮ้ยเจอสูตรแอล shark dinner เรามีแล้ว ไม่ ไหว วิ่งหลบ ไอ้นกผี เราเจอสายไฟครับเจอมา3อันแล้วแต่กูใช้ทำอะไรเลยเนี่ย มันขึ้นว่าเป็นของภารกิจเนี่ยมันน่าจะเป็นของใช้ทำ quest แน่นอนอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าเอาไปซ่อมอะไรตรงไหนนะสิ อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันไปงัดมาอยู่ <laughs> มันไปงัดทางงัดมาอยู่ตรงนี้เรายังไม่ได้ค้นนะครับชั้นนี้เนี่ย มันมีให้ขึ้นไปอีกหลายชั้นเลย ปัญหาคือกูจะขึ้นยังไงดี ทางไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้ก่อนละกันตรงนี้ยังมีอีกเอ้ยติดติด ติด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 เอาใหญ่เอาใหญ่ แหม พอดีกูหาจังหวะยิงมึงไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวรอให้กูแบบว่าเจอพื้นที่โล่งๆก่อนเถอะ จะยิงให้ยับแบบยิงให้ย้อยเลยด้วยโอ้ยขึ้นยาก ตรงนี้มันขึ้นยังไงวะครับเนี่ยมันมีชั้นบนให้ค้นอีกแสดงมันต้องขึ้นได้ เนี่ยเว้ยมาแล้วมาแล้ว มันมาอีกแล้ว เกือบ มันขึ้นยังไงวะครับเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นก่อนแล้วกัน เราจะหาทางที่ขึ้นง่ายๆก่อน นะเอาไว้เสร็จพอ ค้นเสร็จปุ๊บเฮ้ย Stone Arrow ยังอุตส่าห์แอบไปดอกหนึ่งเนอะ เก็บ ผมจะหาทางไปง่ายๆก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาทางขึ้นยากๆเพราะแม่งมันไม่ไหวครับถ้าเกิดเรามัวแต่หาทางขึ้นยากๆเนี่ยนกมันจะได้ใจครับมันจะทุ่มหัวใส่ยับยับ แบบไม่เลี้ยง มาอีกแล้ว ชีวิตฉันมีแต่นกลาหัว ข้างล่างก็มีให้ค้นอีกเยอะเลยนะครับผมบอกเลยว่าไอ้เกาะนี้เนี่ยใช้เวลาค้นน่าจะยาวครับยาวแน่ๆไอ้นี้มาแล้ว ต้องใช้ zipline ในการซ่อมกูเจอแต่สายไฟเนี่ย งั้นก็ ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ซ่อมตัว zipline ไปเองไม่ได้นู่นนกไปงัดมาอยู่นี่ไงทีลง มึงมาเลยยาย กูง้างสุดฤทธิ์ ไม่โดน โอ้ยแต่มันทุ่มกูโดน โอ้ เฮ้ยเป็นไปงัดโอ้โหมึงงัดเอฟซะเก็บคืนก่อน มา ปัง ไม่โดนเชี่ยเอ้ย ยิงยากอะเนี่ยมันต้องกะระยะแบบกะล่วงหน้าด้วยแล้วลูกธนูผมเหลืออยู่8ดอกอะเนี่ย ธนูเหล็กกับก้อนหินธนูเหล็กกับหินเนี่ย ได้ของกากมาด้วย <laughs> อุตส่าห์เจอของฟรีได้ของกากมาด้วยต้องหาตัวซ่อม zipline ครับ ซ่อม zipline เสร็จเราจะได้ บินเหาะเหินไปเกาะอื่นได้เอ้ย ไปที่อื่นได้นะเนี่ยมันจะมีฝั่งที่ว่าเราไม่สามารถไปได้อยู่ถ้าเกิดเราไม่ซ่อมตัว zipline แต่ปัญหาคือ มึงซ่อมยังไงแล้วแบบตัวซ่อมอยู่ไหนไม่รู้สินะเราค้นหาดีๆไม่ได้เลยคือว่าอีนกนี่ทุ่มเอาทุ่มเอาทุ่มเหมือนแม่งไปกดแค้นไรใครมาแล้วมาลงใส่หัวกูเนี่ย เอาใหญ่เลยอ่ะ แบบว่า อ่วมมาแล้ว ข้างล่างนี้แน่ๆเลยอะผมว่านะเพราะว่าด้านบนนี้เนี่ยเราเหมือนจะเช็คหมดแล้วแล้วมันค้นต่อไม่น่าจะได้แล้วด้วย มาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้ว แป๊ก เอาไปนะไปงั้นคนด้านล่างต่อตรงนี้เลย เฮ้ย เอ้ยเกือบไป โอ้ มาดูสิ จะเจอบ้างไหมเนี่ย อ้าว อ้าวทางลงดีๆมีกูไม่ลง ชอบลงแบบเจ็บตัวไม่เห็นบันไดครับ บันไดว่ามันมีทางลงด้วย นะ เกือบตายแล้วไง มันไม่มีตรงนี้โอเคตรงนี้แค่ลงมาค้นฝั่งนู้นเฉยๆแล้วมั้งไปเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ย กระโดด step jump แค่นี้เหรอพี่นักวิ่งปากกลัวอยู่แล้วแค่นี้ ให้พี่ล่วงไปไม่ได้หรอก เฮ้ยข้างล่างมีกล่องด้วย แต่ว่าไอ้กล่องนี้มัน อยู่ด้านล่างสุดเลยอะ พอเราลงไปเสร็จเราน่าจะขึ้นต่อมาไม่ได้อะเพราะงั้น <laughs> ค้นด้านบนก่อนดีกว่า นะเดี๋ยวค่อยลงไปค้นกล่อง ตรงนี้บ้านเช็ค เฮ้ย โต๊ะเลื่อยไม้ อ๋อผมนึกว่าจะเป็นโต๊ะแบบว่าให้คาบของอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แฮะ แบบว่าโต๊ะคาบของ quest หรือว่าของใหม่ๆนะ ไม่ใช่นะครับรังผึ้งโดเดี๋ยว ก่อนโด ขอหาตัวมันก่อน เดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวมันต่อยครับเดี๋ยวมันต่อย นุ่นนุ่น กูต้องระวังทั้งผึ้งระวังทั้งอีนกเลยสองต่อ เอาเข้าไป ไม่ได้แดกล็อกแล้วก็รีบๆเร็วเข้า ผึ้งเนี่ยช่างมัน โดรังมันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยจับมันก็ได้ผึ้งเนี่ย มาเลยน้อง พี่พร้อมแล้วสำหรับการโดนต่อย โดนต่อย <laughs> เฮ้ยเราไม่ได้พาที่ขุดดินมาครับ มันมีดินด้วยแต่ว่าดินผมเยอะนะโน้ตเก็บ <laughs> ว้าย เฮ้ยอะไรเนี่ย explosion powder จะทำระเบิดเลยแหละ ใช้หนึ่งด้วย แล้วต้องการอะไรหนึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นสายหรือเปล่าเนี่ย แล้วแบบว่าทำระเบิดเนี่ยนะ โอ้ยฉันพอจะเข้าใจนะว่าแกจะทำระเบิดทำไมเนี่ยระเบิดไอ้เกาะบ้าๆที่มีอีนกทุ่มกระบาลนี่อยู่ใช่ไหม ใช่ครับผมก็คิดเหมือนมันแน่ๆเลยระเบิดเกาะนี่แม่งเลยประมาณกูยิงมึงแยกเย็นนะกูระเบิดเกาะเลยให้มึงไม่มีที่อยู่ ไปตายซะ ไม่โดนอีกโอ้ย ยิงกะไว้คือเราต้องอยู่ที่สูงกว่ามันน่ะแล้วก็ให้มันไปงัดก้อนหินมาครับผมก็เคยฆ่านกยักษ์เนี่ยมาเยอะนะแต่ว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ที่สูงไงคือเราอยู่ที่สูงกว่ามันครับเสร็จแล้วเราจะยิงง่ายแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่ต่ำกว่ามันเนี่ยแล้วเรายิงเนี่ยผมบอกเลยว่ายิงยากมากๆยิงยากมาก เราต้องอยู่ที่สูงครับ ต้องอยู่ที่สูง ตรงนี้ก็ หลบก่อนเจ็บไปหมดแล้ว ระบมระยำตำบอลนะ save ก่อนไม่ได้ save สักพักใหญ่เดี๋ยวแม่งตาย <laughs> ตายไปโหลด save ไปตอนผมเพิ่งมาถึงเกาะนี่กูร้องไห้หนักมาก รับรองว่าผมจะอ่อนละทวย <laughs> อ่อนละทวยโอเคถึงเวลา ใช้ไฟฉายครับ มันยังเห็นอุ๊ยหมวกเกราะแตกแล้วชุดเกราะจะแตกกันด้วยเนี่ย ฉันจะเป็นเครื่องระบายความโกรธแค้นของแกเองเจ้านกทุยก็บ้าแล้ว ผมว่าถ้าเกิดอยากจะค้นเกาะแบบสบายเนี่ยผมต้องขึ้นไปที่สูงก่อนนะลูกธนูเหลืออยู่7ดอกยิงฆ่ามันตายได้แหละแต่ว่าถ้าต่ำกว่า5เนี่ยผมว่าเราต้องไปคราฟใหม่ นะครับต้องฆ่านกก่อนนะครับ มันอยู่ไม่ได้จริงๆนะเนี่ย แล้วแบบกูต้องไปนอนก่อนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันมืดแล้วค้นลำบากครับค้นลำบากยังไม่พอแล้วถ้าเราจะฆ่านกเนี่ยต้องยิงมัน เรายิงมันลำบากด้วยเนี่ยเอ้ยมันมีเทียนนะเมื่อกี้เนี่ยเทียน แบบว่าเก็บเศษซากเทียนเอาไว้เป็นสูตรในการคราฟใช้ไม่ได้เนี่ย ใช้ไม่ได้แฮะ เรืออยู่นู่น เสียงมันงัด งัดทางงัดงัดเอางัดเอา ขอหาเท่าที่จะหาได้ก่อนละกันครับของเนี่ย แล้วตัว zipline เนี่ยต้องใช้3ในการซ่อมนะครับและกูยังไม่เจอสักชิ้นหนึ่งเลย อีนกนี่ก็มาป่วนอีกครับผมปวดหัวไปหมดแล้วตอนนี้เนี่ยใช่ครับกูปวดหัวทั้งในเกมทั้งนอกเกมเลย ปวดหัวในเกมก็ หัวบานหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ทุ่มเอาอย่างเงี้ย ว้าย แล้วผมไม่เจอตัว zipline สักทีครับคือมันต้องค้นแบบละเอียดกว่านี้หน่อยนะแต่ว่า อันนี้เนื่องจากยังโดนล่ะ เนื่องจากอีนกนี่มันทุ่มหัวเอาผมเลยไม่ค่อยมีสมาธิในการค้นเลยครับ คือมัวแต่หลบมันอยู่เนี่ย ไม่ได้ครับผมต้องฆ่ามันก่อน เราไปนอนก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาพื้นที่สอยมัน กูดำน้ำหนี มึงไม่เห็นกูแน่ๆไม่เห็นกูแน่ๆ นี่เนี่ยปิดไฟด้วยเดี๋ยวมันเห็น ต้องดำน้ำสเตล มันจะไม่เห็นเรามันจะทุ่มก้อนดินใส่หัวเราไม่ได้ ดื่มน้ำใต้น้ำ ดื่มยังไงให้ epic กูดำน้ำไปเรื่อยๆเศษเหล็กเศษของ ช่างมัน คือไปหายใจแป๊บนึงเดี๋ยวเป็นปลาขาดกัน อุ๊บ ทำไม เป็นไงเลิกเอาก้อนดินมาทุ่มใส่หัวกูแล้วละเซ่ หากูไม่เจอ เหมือนหน่วยซิลเลยครับไอตอนนี้เนี่ย หน่วยซิลหน่วยซิล ขึ้นมาเฮ้อเฮ้อ ขึ้นผิดจุดเฮ้อหน่วยซิล fail นิดๆโอเคขึ้นมาแล้วไปนอนไปนอนก่อน ปุ๊บ ตื่นมารีบหลบเลย <laughs> รีบหลบเดี๋ยวหัวแตก ของก็เยอะแล้วด้วยผมว่าก็ถือโอกาสโอ้โหแล้วมึงเด็กอะไรทุกๆเช้าเนี่ยปลุกกูเหรอฮะปลุกกูเหรอ มึงเป็นอะไรกับกูแล้วเนี่ย เธอกับฉันเราเป็นอะไรกันเก็บน้ำผึ้งได้มา3 ได้มา3ครับอย่างละ3โอเคน้ำผึ้งโคตรเยอะแต่ตัวรังผึ้งอะดิยังมีน้อยอยู่อะโอเคเดี๋ยวมาซ่อมชุดเกราะก่อนละกันครับ ไม่สิต้องพูดว่า craft ใหม่เลยเพราะว่า มันทุ่มจนเละหมดแล้วเนี่ย โอเคเอาขนมาครับชุดเกราะ ส่วนของรองเท้า หมวก เกราะเข่านี่แน่เอาไว้หมดตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าผมจะต้องมา craft ชุดเกราะเยอะขนาดนี้นะครับหรือว่าต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดนี้นะแต่ว่าพอมาเจอไอ้เกาะบ้านี่กับอีนกนี่เป็น combo กันโอ้โห my god แตกยับยับเลยครับ <laughs> แตกยับยับ โอเคก็โอเคผมก็สลับเกม Raft นะ part หน้าเนี่ยเราจะไปค้นแบบละเอียดนะครับว่า มันมีของให้ซ่อมหรือว่าของให้หาเนี่ยตรงไหนยังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมจะฆ่าอีนกเนี่ยก่อนละกันนะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยไม่มีสมาธิในการค้นของเลยนะคือผมบอกเลยว่าค้นหาของก็ยากอยู่แล้วเจออีนกนี่เข้าไปใน combo ความยากขึ้นไปคูณ5ก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ กินก่อน